สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ นี่จะเป็นผักกาดขาวที่ปลูกฤดูฝนค่ะ เวลาฝนตกก็ยกกระถางมาไว้ตรงชายคาบ้าน ถ้าฝนหยุดตกก็ยกออกไปตากแดด เพราะว่าผักกาดขาวนั้นชอบแดดจัดค่ะ ก็จะปลูกร่วมกับหอมแดงนะคะ มีหอมแดงต้นหนึ่งนะคะ พอได้ถอนกินค่ะ เมื่อวานช่วง4 โมงเย็นฝนตกแรงมากนะคะ แรงแบบทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ
ทุกคนคะเมื่อวานฝนตกค่ะ ฝนตกแรงมากนะคะ แรงประมาณ 2-3 ชั่วโมง เดิมผักกาดขาวกระถางนี้งามมากๆเลยนะคะ เนี่ยงามทุกกระถางเลยนี่ที่ให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ แล้วนี่ไม่ใช่หนอนกินนะคะ เนี่ย โดนน้ำฝนค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะโดนน้ำฝนใบขาดออกมาเลยค่ะเนี่ย ใบขาดออกมาแล้วก็เหี่ยวเมื่อเช้านี้นะคะ ดูแล้วใบช้ำหมดทุกกระถางเลย พอสายมานะคะ ตอนนี้ตอนเที่ยงใบก็หายช้ำแล้ว แต่ว่าก็เป็นรูขาดนะคะ ขนาดเอาวางไว้ที่ชายคาบ้านนะคะ แต่ว่าฝนตกแรงมากแรงแล้วก็น่าจะสาดลงทางนั้นด้วย ก็เลยทำให้ใบผักช้ำแล้วก็ขาดหมดนะคะ ก็จะตัด ใบที่เป็นรูเนี่ยไปกินค่ะ แล้วก็ให้ผักกาดขาวเนี่ยแตกใบออกมาใหม่นะคะ แตกใบออกมาใหม่ ยังไม่ได้กินตอนโตเลยค่ะ โดนน้ำฝนนะคะ ใบช้ำหมดเลย ก็จะตัดใบช้ำๆเนี่ย ไปกินนะคะ แล้วก็ให้ใบเล็กๆที่อยู่ด้านในเนี่ยเขาโตแผ่ออกมาด้านข้างนะคะ แล้วนี่ ก็เอาไว้ชายคาบ้านเหมือนกัน ผักคะน้า แต่ผักคะน้าใบจะแข็งกว่า ก็ไม่มีผลกระทบอะไร แต่ถ้าเอาไว้กลางแจ้งก็ไม่แน่นะคะ ใบอาจจะช้ำอันนี้ถ้าเอาไว้กลางแจ้งนะคะ ให้โดนฝนเต็มที่เนี้ยจะไม่เหลือเลย นี่ไว้ชายคา ขนาดเอาไว้ชายคานะคะ โดนน้ำฝน โดนฝนสาด ฝนสาดมาทางฝั่งนั้นพอดีนะคะ ใบเป็นกระหล่องกระแหล่งหมดเลยค่ะก็จะตัดนะคะ ตัดแล้วก็บำรุงให้ใบเขาแตกออกมาใหม่ค่ะ ยังไม่โตเต็มที่นะคะเนี่ย ยังไม่โตเต็มที่ นี่แหละค่ะวิธี แล้วก็จะเป็นวิธีการเก็บผักกาดขาวกินนะคะ เราจะไม่ตัดทั้งลำต้น ตัดใบด้านล่างกินก่อนนะคะ แล้วให้ใบ ด้านในเนี่ยโตขึ้นมาแล้วเราก็เก็บกินได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเก็บกินได้หลายครั้งนะคะ ถ้าไม่โดนฝนนี่จะงามมากนะคะ ถ้าเป็นฤดูหนาว แต่อันนี้เป็นฤดูฝนนะคะ ก็เลยไม่งาม ก็ ดีอย่างหนึ่งก็คือต้นเล็กๆนี้จะกินอร่อยมากค่ะ จะนุ่มไม่เหนียวและก็ไม่แข็งจะกรอบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ใบผักกาดขาวนะคะ ที่ตัดออกมาแล้ว เนี่ยหน่อยโดนน้ำฝนนะคะ ก็จะเอาส่วนนี้ไปกินนะคะ แล้วส่วนที่เหลือค่ะ จะให้ดูนะคะ เนี่ยเราก็จะเลี้ยงใหม่ ใส่ปุ๋ยเติมดินนะคะ โคนต้นเริ่มเห็นไหมคะ โคนต้นเริ่มโยกแล้ว รากก็จะลอยนะคะ เนี่ยสังเกตดูต้นนี้จะเห็นชัดเห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวต้นนี้เห็นชัดเห็นไหมคะ โยกเยกโยกเยกแล้ว เราก็จะเติมดินลงไปนะคะ ก็จะเป็นดินนะคะ ก็จะผสม ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน กาบมะพร้าวสับ1ส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วนค่ะ เราก็เติมดินลงไป อีกไม่นานนะคะ อีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ เราก็จะเก็บผักกาดขาวได้กินอีกนะคะ เราก็ไม่ต้องปลูกซ้ำ เนี่ย ตรงเนี้ย ยอดตรงเนี้ยก็จะแตก ใบออกมาใหม่ ใบก็จะโตขึ้นนะคะ เราก็จะเติมลงไป เติมทุกกระถางเลยนะคะ ไม่ให้โคนต้นล้มค่ะ ผักกาดขาวถ้าเราปลูกแล้วเราระวังไม่ให้โคนต้นล้ม ก็จะเก็บกินได้นานนะคะ เราก็ทยอยเก็บใบกินเรื่อยๆ วิธีปลูกในพื้นที่น้อยก็แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะเติมทุกกระถางเลยนะคะ หลังจากที่เติมดินลงไปแล้วก็รดน้ำนิดหน่อยค่ะ เพราะว่า เมื่อวานก็โดนฝนแล้วนะคะ ดินชุ่มอยู่แล้ว ก็รออีกประมาณ2 สัปดาห์นะคะ เสียงรถวิ่งผ่านหน้าบ้านเสียงดังมากเลยค่ะ รออีกประมาณ2สัปดาห์นะคะผักกาดขาวก็จะแตก ใบ โตๆออกมาให้เรากินค่ะ เสร็จแล้วก็วางตากแดดได้เลยแต่ถ้าฝนตกก็ต้องยกเข้าร่มอีกเหมือนเดิมยกเข้าชายคาบ้านนะคะ คราวนี้ไม่น่าจะสาดลงซ้ำที่เดิมแล้วล่ะ ไม่น่าจะแรงเท่าเมื่อวานนี้นะคะ
ผ่านไป2คืนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ ผ่านไป2คืน ก็เริ่มโต เนี่ยต้นนี้เห็นไหมคะ ตอนแรกใบเหี้ยนๆ แตกใบออกมาแล้ว เดี๋ยวใบเขาก็จะโตค่ะ เราก็หมั่นนำออกตากแดด ฝนตกก็ยกกระถางเข้าร่มเนี่ย กระถางนี้เห็นไหมคะ ใบโตขึ้นแล้วก็จะได้กินค่ะ ได้เก็บกินนะคะ อีกอาทิตย์2อาทิตย์ก็ได้กินแล้ว วันนี้ใส่เสื้อดำอีกแล้วค่ะ จะมาตัดแต่งต้นกล้วยสักหน่อย จะเริ่มคุมบ้านแล้ว เริ่มสูงนะคะ ก็ตัดออก เก็บ ต้น นะคะ ไว้ทำปุ๋ย เอาไปวางไว้กับแกบ วางไว้ใต้ซุ้มกล้วยนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ยแล้วเราก็ขูดหน้าดินไปปลูกผัก ใบนี้ก็เก็บไว้นะคะ เผื่อ ได้ใช้ทำห่อหมกทำขนม ถ้าไม่ได้ใช้ทำก็มาวางใต้ต้นกล้วยนี่แหละค่ะ ก็เป็นปุ๋ยหมักจากใบไม้ ใบหญ้าก็มาวางไว้ตรงนี้นะคะ ตัดออก ประมาณ2เดือนตัดทีนะคะ เนี่ย ถ้าไม่ปลูกก็ไม่มีใบตองใช้ ไม่มีต้นกล้วยไว้ทำปุ๋ย เพราะว่าเวลาทำปุ๋ยเนี่ยจะใส่ต้นกล้วยลงไปด้วย ซึ่งเป็นความชุ่มชื่นให้กับดินนะคะ ต้นกล้วยเนี่ยเขาจะอุ้มน้ำ น้ำเขาจะเยอะ แล้วใบกล้วยเราก็นำไว้ใช้นะคะ ไว้ห่อขนมทำห่อหมก หลายอย่าง ปลูกแล้วก็เอาไว้ทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยด้วยค่ะ ถ้าเราไม่ปลูกก็ไม่มีกล้วยไว้ใช้นะคะ ก็ไม่มีต้นกล้วยไว้ใช้เนี่ย ต้นกล้วยเนี่ยเอาไปหมักกับแกลบ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่น หมักกับดิน หมักกับปุ๋ยหมักอย่างเงี้ยได้ทั้งหมดเลย หรือว่าถ้าขี้เกียจก็วางไว้ใต้ต้นกล้วยนั่นแหละค่ะ วางไว้ ก็จะเป็นปุ๋ย ให้กับซุ้มบริเวณนี้ สำหรับใบตองใบกล้วยก็วางไว้บนฝาโอ่งนี่แหละค่ะ ถ้าได้ใช้ก็มาหยิบไปใช้ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไปวางใต้ซุ้มกล้วยนะคะ เป็นปุ๋ยต่ออีกทีนึงค่ะ
ต้นกล้วย2ต้นนี้นะคะ ผ่านการตัดแล้ว3ครั้ง นี่ตัดครั้งที่3นะคะเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดแตกใบออกมาใหม่นะคะ จะเป็นเหมือนอย่างนี้
ต้นนี้ก็ผ่านการตัดมาแล้ว2ครั้งนะคะ ครั้งที่3ยังไม่ตัด เพราะว่าเอาไว้เป็นร่มเงาก่อน พร้อมกับต้นใหม่ ต้นนี้ยังไม่ผ่านการตัดค่ะ ต้องดูแลเขาด้วย เดี๋ยวเขาจะตายนะคะ ถ้าตัดเยอะๆ อันนี้ตัดไป3ครั้งแล้ว เดี๋ยวก็จะแตกยอดออกมาใหม่ พรุ่งนี้ก็แตกยอดออกมาใหม่แล้วค่ะ แตกยอดออกมาเร็วมาก จะไม่ตัดต่ำนะคะ เพราะว่าถ้าตัดต่ำแม่มะลิซ้อนจะสู้กำลังของต้นกล้วยไม่ไหวนะคะ เราก็ตัด ถ้าอยากได้ต้นกล้วยอีกก็ตัดอีก สักท่อนละฟุต2ฟุตก็ได้นะคะ
โน่นแน่นกเขาคูจุก จุกกลูนกมันเฝ้าครูหาชูมัน โทโป่งคอทำเสียงหวาน ช่างน่าสงสารนกอะไร ใจกล้า นกเขาชวาคู่นี้มานอนเล่นหน้าบ้านทุกวันเลยค่ะ เนี่ยน่ารักไหมคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้น น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยค่ะ แล้วก็มีผักพื้นบ้านต่างๆอีกมากมาย อย่างเช่น ต้นผักหวานบ้าน ต้นมะตูมแขก ต้นใบหูเสือ แล้วก็มีผักพื้นบ้านต่างๆอีกมากกว่า 20 ชนิดนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมานะคะ จะให้รายละเอียดไว้ข้างล่างนี้ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ